สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมารีบๆฟ้าวๆสรุปหวยในมื้อนี้หวยเด่นหวยดังเนาะค่ะหวยมีที่มามาร่วมอยู่นี่เลยค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมดักมากำลังลดราคาอยู่ทั้งแคลเซียมทั้งบำรุงสายตาเนาะค่ะทักเข้ามาได้เลยไปเบิ่งตัวเลขกันเลยนะคะรีบไปซื้อให้ท่านผู้ชมรีบเบิ่งรีบไปซื้อกันมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาดูเนาะค่ะ ก่อนสิไปซื้อกันเบิ่งค่ะ ดับแม่สาวก่อนนะคะก่อนจะซื้อกันดับแม่สาวก่อน ดับบนเด้อค่ะบนสองหนึ่งเก้าสองเอ้า อืมเจ๊แดงคือไปซื้อโอ้สอซื้อสองเก้าล่างเนาะ แปดสามสามแปดสี่เจ็ดเจ็ดสี่ห้าหกหกห้าหนึ่งศูนย์แล้วก็สองเก้าเก้าสอง บนนี่คือดับบนเนาะหนึ่งศูนย์ไปแล้ว แล้วก็ข้างล่างดับสามแปดหกเก้าห้าศูนย์สี่หนึ่ง อ้าวสี่หนึ่งนี่สี่หนึ่งซื้อบนได้นะคะ สองเก้าซื้อล่างได้หนึ่งศูนย์ซื้อล่างได้นะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งซื้อบนได้เอาเก้าหกหกเก้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่สองสามสามสองศูนย์ห้าห้าศูนย์ แปดเจ็ดแล้วก็สามแปดดับของแม่สาวเนาะค่ะดับอยู่ทุกงวดมางวดนี้สิดับอยู่บ่ หนึ่งศูนย์ถ้าเป็นเป็นล่างเนาะค่ะเนาะ บนติดสามติดสี่ติดหกติดเจ็ดแน่นอนค่ะติดตัวใดตัวหนึ่งไม่งั้นก็ติดร่วมกันเลย หกสามหกเจ็ดนะคะหกสี่ข้างล่างแปดกับเก้าหนึ่งกับสองค่ะติดตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนค่ะ นะคะล่างอาจจะติดหนึ่งได้ บนอาจจะติดหกได้ค่ะ บ่ต้องวิจารณ์ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยหนึ่งแปดศูนย์ค่ะหนึ่งแปดศูนย์คือจับต้องได้เลยมักหนึ่ง หรือมักแปดซื้อได้เลยค่ะเนาะหนึ่งกับแปดต้องมาให้เห็นนะคะ เราเอาที่สำคัญค่ะอาจารย์ฟ้าเอาอาจารย์สำคัญสำคัญที่เป็นฝันเป็นจริงเนาะค่ะ ฝันเป็นจริง ฝันเป็นจริงบนศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้า ล่างศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้า นะคะ มีแค่นี้นะคะ มีดูแค่นี้เลยค่ะ นะคะอันนั้นท้ายท้ายมันก็จิท้ายบน ท้ายล่างกับโอ้โหเนาะเก้าศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้าหกศูนย์หกห้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง นี่คืออยู่ท้ายท้ายบนท้ายล่างได้ค่ะ สายทหาร ห้าเก้าแปดค่ะห้าเก้า หกห้าเก้าเจ็ดค่ะเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเด่นล่าง เก้าค่ะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่สายด่วน นี่ก็คือตัวเด่นนะเก้าห้าเก้าแปดเก้าแปดเก้าห้าแปดห้าเก้าสองนำเสนอ หลายๆเสี้ยนให้พิจารณากันนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญนี่งวดที่แล้วบ่เขาเคยเข้าสามตัวตรงๆมาแทบทุกงวดนะคะ งวดที่แล้วบ่เข้าเนาะค่ะ แปดสองเจ็ด แปดสามสี่คือตัวเด่นนะคะ แล้วก็สามตัวแปดสองเจ็ดแปดสามหกแปดสามสี่แปดแปดสองค่ะ แปดสองแปดเจ็ด สามสี่สามหก สี่แปดหกเจ็ด สี่สองสองเจ็ดสี่หกสี่แปดเพิ่นเขียนมาสองเทียเจ๊แดงเลยเขียนสองเทียตามเพิ่นค่ะ นะ แปดสามสี่คือตัวเด่นเลยค่ะก็แปดสอง หลักร้อยก็คือแปดนะคะเนาะเส้นชัยยาแปดหกสามหกสามห้าสี่แปดสี่ค่ะ เซียนชัยยานะคะ แม่สารคามโอ้ยแม่แม่กัลยาแม่สารคามบ่ได้ถามเพิ่นเลขสี่ทิศเพิ่นว่าใครเข้ามันก็เลยว่าให้ เอา บนเก้ากับศูนย์ค่ะติดเก้า สี่เก้า ห้าเก้าหกเก้า สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์นะคะหลักร้อยแปดกับเก้าค่ะล่างเด่นสี่ค่ะสี่ห้าสี่หก สี่สี่ค่ะ หวยมีที่มา หวยมีที่มาลงคลิปมื้อเช้านี่แล้วเพิ่นมาหนึ่งสี่หนึ่งค่ะถูกมาเก้างวดนี่งวดที่สิบอันนี้เลขฝันเพิ่นฝันว่าผู้หญิงมานอนเฮี้ยงสองข้างเนาะค่ะ อาจจะเป็นห้าอาจจะเป็นเลขหามบ่ สี่สี่สี่ห้าสี่สี่หกสี่ก็เป็นได้เนาะค่ะเนาะ ข้างล่างอย่างเดียวคือสอง เก้าสองห้าสองเจ็ดค่ะ บนตัวเดียวนะคะ แล้วก็อาจารย์ต้อย อาจารย์ต้อยฝันความฝันเพิ่นไปฟังเอาเด้อค่ะที่ผ่านมา ลงคลิปให้ไปแล้วอาจารย์ต้อย ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หกหนึ่ง หกศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเต็มเนาะค่ะแต่สี่ตัวมหัศจรรย์คือหกศูนย์ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ๊แดง มักก็คือ น่าจะเป็นหกศูนย์กับหกเจ็ดนะคะเนาะ หรือติดหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด เนาะ ตัวตัว ตัว ตัวประกอบหกตัวนะหนึ่งหกนะคะ หนึ่งหกหกหนึ่ง หวยถ้าจะมาหนึ่งก็หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็ไม่ชอบเท่าไหร่ หกหกมันวิ่งดีเนาะค่ะ ถ้ามาหนึ่งก็คือสิเป็นหนึ่งหกนะคะ ข้างล่างมาหนึ่งโตค่ะ สิมาสี่หรือมาห้าหรือมาแปด เด่นหนึ่ง นะคะอาจารย์ว่าเด่นหนึ่ง นะคะเอา ฟังความฝันเจ๊แดงมาบอกต่อเลขอาจารย์นะคะ เพิ่นย้ำมาหกหนึ่งหนึ่งหกค่ะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ถ้าพลาดจากหนึ่งหกหกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งศูนย์เพิ่นย้ำมาเมื่อเช้านี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าตัวนี้ค่ะ เพิ่นย้ำมาใช่ละ หนึ่งศูนย์หก ซื้อหกประตูเพิ่นว่า ย้ำมาเมื่อเช้านี้เนาะ หนึ่งศูนย์หก ท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เบิ่งบ่ทันกลับไปรีเบิ่งใหม่ค่ะท่านผู้ชม นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมทางมาตามเบอร์โทรคือในหน้าจอครีมกระจัดโปรอยู่ที่ พันหนึ่งร้อย บาทถ้วนโดยบ่เคยมีมาก่อนนะคะมีแต่ปีที่แล้วนี่แหละหน้านี้ที่เราลดธันวานะคะซื้อไปไว้หลายๆชุดก็ได้ค่ะ ไว้หลายๆชุดได้เลยนะคะ นะชุดลดฝ้ากระจุดด่างดำคือสบู่ตัวนี้แล้วก็หน้านุ่มนวลชะลอวัยตัวนี้ผู้ใดมีปัญหาในด้านผิวพรรณหยาบกร้านริ้วรอย หย่อนยานนี่คือแก้ปัญหาตอบโจทย์ได้เลยค่ะตอบโจทย์ได้เลยหน้าเจ๊แดงหกสิบสอง หกสิบสามแล้วเด้ค่ะย่างเขาเพราะว่าเกิดวันที่ผ่านมาแล้วเดือนผ่านมาแล้วเนาะค่ะเต็มหกสิบสองปีผ่านมาแล้วค่ะผ่านมาแล้ว นี่ปีหกแปดเนี่ย ก็จะ อีกไม่กี่เดือนก็จะเต็มหกสามเนี่ยค่ะอีกไม่กี่เดือนก็จะเต็มหกสามแล้วนะคะ นี่ผ่านหกสิบสอง นากะก็ชอบแต่ว่ามันก็ไปอยู่แต่ไปช้านะตกมาปีนี้รู้สึกว่าจะเฒ่าก็ปีกายเนาะ เฒ่าก็ปีกายนี้อยู่ แต่ว่ามันก็คงความ อันยืดหยุ่นผิวหนังเขาได้ผู้ใดมีปัญหาเรื่องย่อนคอย หมองเขี้ยวน้ำหมากหลายๆนี่ย่อยลงมานี่เนาะ นะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ อ้าว เดือนจะก้าวมาอะไรคะ
ไลฟ์สด
โอ้ยใส่สุดสวยจังเลย
สวยไหม
แม่ซื้อมาฝากจากไต้ที่นี่ เออสุดสวย กำลังทำคลิปไลฟ์สดสวัสดีค่ะเรียกอาจารย์ต้อย ไลฟ์สดทางไหน
พี่ ใน
YouTube บ่
YouTube เจ้าก็ทำคลิปไปรวดเดี๋ยวเพิ่น
อืม นี่ค่ะจะทำเสร็จแล้วล่ะโฆษณาตะครีมเดี๋ยวขอโฆษณาครีมไผมีปัญหาย่อนคอย
บอก
ร่องน้ำหมากลึกค่ะ เจ๊แดงก็ รู้สึกว่า จะ หกสิบสองปีหกสิบสามย่างย่างหกสิบสามเลยได้อค่ะเพราะเต็มหกสิบสองมาแล้วตั้งแต่วันเกิดนะคะย่างหกสิบสามแล้วถือว่าแก่ไปอีกหนึ่งปีปีนี้ก็แก่กว่าปีที่แล้ว
เอาลอตเตอรี่มาพอดีตอนนี้
อยู่ ฮะ เอาไปซื้อเมื่อเช้านี่ซื้อแล้ว
มันกันนะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หกจุดทูบตัวใด
จุดทูบบอกเพิ่นนะ จุดทูบตรงกันเลย
ตัวใด
ห้า สองหก เดือนสกาวมากสองเก้าเก้าสองเก้าสองสองพันคูณพันเจบีบอกอยู่อ่ะ
เอา บอกแม่ก็ซื้อตามแล้วสองเก้ามือมือ
บอก ปูเขียน
ฝันว่าได้กล้วยสองหวี
ปูเขียนให้
อืม
มือหันลง
บอก
อยู่เฮียน
ปูปูปูนี่บอก
เออ อยู่เฮียนนั่น
อ๋อ
บ่เคยลงจากเทียก็ล้ง
โอ แม่ซื้อตามอยู่
ก็เลยซื้อ
สองเก้า
เพิ่นเขียนเป็นยันให้ความเขียนยันหลังก็เพิ่นเขียนเลขก็เลยขอเลขคิดเอาในใจ
เจเบ้บอก อุ้ยบ่แม่น
ขอเลยบ่ปากดอก
หวยมีที่มานี่เด้นี่เด้หวยมีที่มา
ขอว่าสิบ่เว้า ขอยเห็นอยู่
พ่อพ่อนั่นเอามานี่นี่นี่หวยมีที่มาสองเก้าสองห้าเนี่ย
อืม
ตั้งงวดก่อนนี่
นี่
เอางวดก่อนนี่หวยมีที่มา
เห็นแล้วเนี่ยให้ เอฟ ซีเพิ่นเบิ่งแล้ว
เพิ่นเพิ่นให้มา ตัวสิมาอีกคือสองเจ็ดเพิ่นให้มาบนอย่างเดียวนี่ถูกมาเก้างวดแล้วเด้
นี่บ่
เออ อันนี้ตัวรองอันนี้เลขฝัน
โอ้ท่านได้ซื้อบ่ มักตัวเก่ามักของเก่าคือเก่าเพราะว่าบ่เคยมากับมาแหม บ่เคยลงก็ลงปกติก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นลงอยู่แล้วมันเพิ่นมายามมื้อวันพระ
อืม บอก โอ้มาลง เพิ่นสิมาให้โชคขอให้รวยๆ
อืม เนาะให้ปังๆเด้อคุณแม่เด้
ปังๆ ให้ ปังๆเด้อรวยรวยรวย
อสาธุ
รวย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 
ถูกสามโตแตกแล้วแน่เนาะ
อืม อืม
วิดีวิสินเนี่ย
ขอให้รวยนำกัน รู้สึกจะมีพลังแล้วค่ะท่านผู้ชมเอา
มีพลังแล้ว
เอา ไปมี
เอา
ลอตเตอรี่ใส่หลัง ซื้อลอตเตอรี่นำกันเด้อ